สวัสดีครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็นำพาเข้าสู่ของช่องจ่าพันธุ์เกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้จ่าก็จะมา DIY ขวดน้ำเหลือใช้แบบนี้นะครับ นี่ ก็จ่าจะเอาไว้ ทำของใช้นะครับจากขวดที่เราใช้งานแล้วนะครับเราก็จะเอาไว้ใช้งานใส่เชือกอันนี้ครับเพราะว่าเวลา เขากลิ้งไปกลิ้งมานะครับเขาก็จะเชือกก็จะหลุด ออกไปแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราต้องม้วนเก็บตลอดนะครับก็จ่าก็จะมาใช้สิ่งของนี่นะครับขวดแบบนี้นะครับประดิษฐ์ ของใช้นะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็นั่นนะครับท่านผู้ชมเราก็นำขวดมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ตัดเลยครับ ตัดประมาณเนี่ยนะครับขอบเส้นประมาณ กึ่งกลางขวดนะครับ ก็ ตัดลงไปเลยครับ เนี่ยครับเราก็ตัดขวดได้แบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา นี่สำหรับฝาเนี่ยนะครับ เราก็ เจาะรูครับ สำหรับฝาเจาะรูเราก็ใช้สว่านเนี่ยนะครับ เจาะเลยครับ นี่เราก็เจาะรูฝาได้แบบนี้นะครับ เราก็นำเชือกนะครับที่ เราจะ ใส่นะครับเพื่อไว้ใช้งานเนี่ยครับใส่เข้าแบบนี้ครับ นี่นะครับ แล้วนำฝาที่เราเจาะรูนะครับ ใส่เชือกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ เสร็จแล้วนะครับ นำเชือกนะครับ ใส่เข้าไปนี้เลยครับเนี่ยใส่แบบนี้ แล้วนำ ถ้วยนะครับที่เป็นก้นขวด นี่ใส่ลงไปแบบนี้ นะครับ นี่ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งแบบนี้ครับ นี่เพียงแค่นี้นะครับเราก็ดึงเขาใช้งานได้แล้วครับนี่นะครับ นี่ นี่ดึงเขาใช้งานได้เลยครับ ก็แบบนี้นะครับใช้งานได้เลยครับดึงเขานะครับนี่นะครับ นี่ ก็ต่อไปนะครับก็หมดปัญหาในเรื่องของอ่าการใช้งานที่ เชือกของเราจะ หลุดลุ่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะดึงออกมาใช้งานได้เลยครับ ก็นี่นะครับก็เพื่อนๆครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นำขวด เหลือใช้นี่นะครับ นำมาไว้ใช้งานนะครับโดยที่เรา ประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ก็สำหรับเชือกนี้ก็ จะได้ไม่ หลุดลุ่ยนะครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ่าพันธุ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ